ไม่มีนะเมื่อวานเรียกอย่างเดียวเลย
ตอนชอบเรียกเอ้ยแม็กเพื่อนกูไปไหนวะ
ไอ้ไอ้ไอ้เบสความในใจเว้ยอันนี้ความในใจนะกูบอกไอ้แบงค์ไอ้แบงค์มึงเรียนไปยัง
พี่ชอบพูด
แม่งกูจะปลดมดไอ้เหี้ย ไปสมัครใหม่เด้อ
อันนี้ดูรู้เลยใครจูน
ใคร
พัด
ถูกต้องรู้ได้ไงมาน้องชาย
ผมรู้สุพัฒน์จูนยังไงไอ้ไอ้พัดจูนดีสุดในเมืองแล้วผมจะบอก
จริงนะจริงนะพอเอ๊ะมีแต่คนบอกสูตรไอ้พัดจูนพอทีนี้เขาบอกว่าพี่พี่พี่ซื้อกล่องกล่องกล่องจูนใหม่หน่อยได้ไหมพี่เขาบอกเขาอยากเก็บไว้ไม่รู้ว่าซื้อใหม่หรือว่าอยากจูนใหม่
อะไรครับไม่ครับ
ไอ้พัดมันจูนดีพี่ต๊อด
เหมือนตอนเด็กอะเวลาดูดขนนมมันจะมีอย่างเงี้ย
เนี่ยมันมีปัญหาไงคันเนี้ย
ตอนแรกเยอะตอนแรกเบากระโดดอะไรฮะนี่ลดมาให้ตั้งเยอะไง แล้วพี่ตอดเฟกด้วยบอกจูนลุงผมไปดู YouTube เขาบอกชอบเอาชื่อเขาไปอ้างด้วยลุงแม็กบอกอะ
อะไรกูบอกตัวไหน
ลุงแม็กบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกนะเดี๋ยวกูบอกนะเดี๋ยวกูบอกนะมึงรับหลังแกเอาไหมล่ะ
ผมยังไม่เคยนะ
มีนะ
ไม่มีนะ
เดี๋ยวลุงมาเรื่อง
รับหลังพี่โนแต่รับหลังพี่โน
เออรับหลังพี่โนจริงพี่เปายังพูดเลย
อันนั้นมันหลุด
เออไม่หลุดหรอกเดี๋ยวให้พามาหาพี่โนเลยพามาหาพี่โนเลยดีกว่า
อะไรไม่เอาไม่เอาอย่าไม่เอา
ไปเลยแหละ มันงั้นก็แสนหนึ่งเอาไงกูเอาคลิปย้อนหลังให้ดูเลยแหละ
โอ้ดูดิโอ้
แสนหนึ่ง
อันนั้นผมมีคลิป
เวลาว่างพี่มาลี
อ่ะไหนไม่มีหรอก
บ้านเอาปากกาเมจิกมาวาดหลังเล่นหรือพี่นอนทับหนังสือพิมพ์ครับ
โอ้พี่ต๊อดอะ
เวลาว่าง
เรียกลุงเขาไอ้นี่
รอแหละ
ไม่ใช่ใครอย่างนั้นครับ
ชอบเรียก
อะไร
ผมลุงเขาอะ
ไม่มีนะกูไม่มีนะไม่มีไม่มีนะ
มันมีครับ
อ่ะไหนหลักฐานครับไหนหลักฐาน
มี
อ่ะไหนอ่ะ
โอ้เยอะจัดอะชอบเรียก
ไอ้
ไอ้แม็กไปไหนวะวันนี้
โอ้ไม่เคยไอ้นี่เป็นความในใจนะไอ้นี่เป็นความในใจนะ ไอ้เป็นความในใจเว้ย
พี่ชอบพูด
ไม่ไอ้เว้นหลอกด่าลุงเว้ยไอ้เหี้ยด้วย ไอ้เว้นหลอกด่าลุงเว้ยคนดู
วันนี้พี่ก็เรียกอยู่ตอนพี่เพิ่งตื่นมาพี่ตอนวันเนี้ย
ไม่เคยอ่ะ
เรียกทั้งพี่ตีด้วย
ไอ้เวทมีอาการบอกแล้วมันก็อยากด่าลุง มันมีเว้ย อ่ะให้เบสวันสักห้าสิบ
เอ้ยเอาของอีกนาน
เบสวันเบสวัน
ครับพี่ครับพี่
พี่รักเองมากพี่ให้อันนี้เองหมดเลย
พวกโดเนทด่าแม่คน
ห้าสิบอันเลขอะไร
เนี่ย เป็นกำลังใจให้ครับ สิงหาคนเดิม
เองขยันมากเองต้องได้
เอาเอาแล้วผมมาเอา
โอ้เป่าเวลสามเองน้องห้าสิบใบ
เอาเอาเลย
อยากเตะพระพิฆเนศข้างหลังได้ข่าวว่าไหว้มาแล้วอยากลอง
ใช้เวลอะไรเนี่ย
เวลสามน้องอยากเตะพระพิฆเนศข้างหลังได้ข่าวว่าไหว้มาแล้วอยากลองมึงมาชัวมึงมาว่ะมึงมาว่ะมึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิเอาดิเอาไหมล่ะ
ไม่ได้วะ
มามาพระพิฆเนศอยากอยากเสียเหงื่อด้วยเขามามาเข้าสิงกูเนี่ยมามาดิมาดิ
เอาพี่ต๊อดเอ้าโอ้เหม่ยอีกแล้วนาย
ไอ้เหี้ย
นายครับอย่าเหม่อครับ
เฮ้ยนึงลืมเก็ตอีรูอีรูเขียว
เพชรฟ้า
ไฟฟ้าตอนนี้มันยี่สิบยี่สิบสองประมาณนี้
ยี่สิบขายไหมพี่
ยี่สิบสองเม็ดเท่าไหร่ เม็ดละยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดก็ได้อ่ายี่สิบเอ็ดเอากี่เม็ดเลข
มันไม่ใช่ร้อนอะไรหรอกไอ้พวกที่สักลายอ่ะมันเท่มันผู้หญิงเขาชอบ ผู้หญิงเขาชอบผู้ชายมีลายที่เขาสักอ่ะเออแต่ผมมันไม่ได้สักเพราะว่ามันเท่
ธนาคาร
สักเพราะว่านี่เด็กบูชา
สามแปดสองโอนมา
ไหนไหนสิงหาก็ให้กำลังใจช่วยบอกรักน้องต้อมก่อสร้างให้ชื่นใจหน่อย
รักน้องต้อมก่อสร้างนะครับ น้อง
มีใครมีเพชรฟ้าขายไหม
มีแต่ตีนนะน้องเอาไหมล่ะ
มีให้เล่นร้านมึงจะมาซื้อทำเฮียแล้ววะอ่ะไอ้บีตูมตามงัดร้านดิไอ้เฮียไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ
กู stream เป็นอย่างนี้ทุกวันเลยเว้ยเฮ้ยเฮียเป็นไรวะเสียงมันต้องแรปมาตลอดเลยเว้ยเฮ้ยเฮีย
เบ๊ป่ะเบ๊ป่ะ
แม่งเล่นทั้งวันเลยเว้ยเฮียไอ้เฮียนี่ใครเนี่ยโหลครับ ว่าไงครับ
หล่อเว้ย
เอ็มดีพี่ต่อ
อะไรนะ
เอ็มดีพี่
เอ็มดีเหรอ
ครับ
เดี๋ยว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 พี่โทรหา นี่พี่มันอยู่
เดี๋ยวพี่พี่พี่นานอ่ะ
เออโอเคไม่นานหรอก
ใครมาเตะหลังพี่มาลี
เฮ้ยเบสหรือเปล่าวะ
ขอตัวจริงนะ ตะวันฉายซุปเปอร์เล็กนาบิล
ถ้าเตะหลังแล้วผมไม่เป็นไรอ่ะ
แล้วพี่ตั้งชื่อแก๊งว่าอะไรพี่ต๊อดถ้าพี่กลับไปนู่นแล้ว
อย่าทำฉัน
อืม
อย่าทำฉัน ว วาย ที ซี
อันนี้คือเองทาพี่ใช่ไหม พี่เตะลายจางเลยนะ ตาพี่จะเอาให้พระพิฆเนศปูดเลย
โอ้มาเถอะครับพี่ แต่พี่แต่พี่ระวังฟันพี่หน่อยนะอาจจะอาจจะล่วงมดปาก อาจจะโดนส้นตีนล้ออะ อะไรของมึงอีกวะ ฮัลโหล
ผมอยากเข้าแก๊ง เอ็ม ดี ครับ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ลาพี่ทะพี่เล่นอยู่เดี๋ยวพี่ลามจะมีแต่คนอยากเข้าแกล้งเว้ย เจอหลาดกลางไหมล่ะเอางี้มาวิบากวิบากมาวิบาก
ได้ครับได้ครับ
มาคนไหนมึงอยากคำมาวิบากนี่มากูจะจดชื่อไว้เนี่ยมาอีกไม่กี่วันเนี่ยมา แม่งโทรมาแม่งไม่รู้แม่งเอาเบอร์มายังไงไม่รู้ไอ้เหี้ยจะเข้าแต่ เอ็ม ดี เข้า เอ็ม ดี
เขาคงอยากอยู่กับพี่แหละ
โอ้ เดี๋ยวเอาเบอร์มาก่อนไงเนี่ย ผมเลยบอกเขาอยากเข้ามาวิบาก
คัดคนเลย คัดคนโชว์ผมหน่อยได้ไหมผมอยากเห็นพี่คัดคนยังไง
โอ้ได้ผมตอนนี้พี่คัดเหมือนลุงเลยเอา เน้นแบบเกรโรเพแล้วก็เน้นแบบเซนเกม ไม่ไม่ไม่เน้นในฝีมือแล้ว คนหัว
พี่ตอดพี่ตอด
ว่าไงน้อง
พี่ตอด
นี่มึงดูคอมโบ
นี่นี่นี่
ผมเราไม่งอ
ฮะ
ไม่ต้องดึงต้องดึงต้องดึงครับลุงดึงงอ
อะไรอะไรอะไร อ่ะไอ้แฟงได้เนี่ยมึงลบเอากูให้ไปแสนหนึ่งแล้วนะอ้าว
ทำไมต้องลุงด้วยครับพี่ตอด
กูเอา
อุ้ยเอ้ยเอาอีกแล้ว
อะไรนะ
ทำไมต้องลุงด้วยครับพี่ตอด
เพื่อนกูเนาะ ไม่ไม่ไม่อะไรอะไรไม่ใช่นะไอ้แฟงก้อนมวย ไอ้แฟงมีให้มึงไปแสนหนึ่งแล้วนะเอาแล้วแต่นะ อันนั้นมันนานแล้วตั้งแต่โอ้ยอยู่นานแล้วแต่ก่อนจะมาเล่นใหม่อีก ก่อนจะเข้า เจ เค มาอีกครับ
ไม่ใช่นะอันนี้เมื่อวานเลยนั่นน่ะ
มีของพี่โน
ได้ยินคงดีใจอะพี่เจอพี่ตอนรับหลังอะ
อะไรกูไม่เคยครับไม่เคยครับดูเป็นสารภาพลุงก็ได้ เออไอ้เหี้ยเขาเข้าใจแล้วให้มึงเป็นแสนหนึ่ง
เอาก็ไม่ได้ไปเปิดให้ลุงฟัง
แล้วไอ้ขอยไอ้ขอยพัดกูไปเปิดให้พี่โนฟังเลยแหละ แวะเลยแหละ
อะไร
แวะแวะ
ของลุงผมไม่เคยไปเปิดให้ลุงฟังนะของพี่อ่ะโอ้
ไม่มึงมีมึงมีรับหลังลุงด้วยเรื่องรถอ่ะ ลุงบอกว่า
อะไร
เรื่องรถไอ้นั่นน่ะรถไอ้ไอ้นั่นน่ะ
ผมก็พูดตรงๆแล้ววันนั้นน่ะ
ไม่ใช่ครับมึงบอกว่ารถไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ลุงบอกว่าไม่เชื่อหรอกว่ามึงจะเป็นคนพูด
อ้าวก็วันนั้นผมพูดในวอลเขาบอกว่าถามผมก็บอกว่าจริงอะผมไม่รู้อะรถมันเป็นงั้นอะ
ไม่แต่เองบอกโนโนอย่างเงี้ย
อะไรผมไม่ได้พูดอย่างนั้นผมบอกว่าไปหาแล้วก็ตามด้วยชื่อเขา
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อะไรผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะพี่ก็เรียกเป็นเสี่ยวเหมือนกันแหละพี่ก็เรียกเป็นเพื่อนเนี่ย
ไหนเพื่อนไหนกูเรียกพี่โนตลอดนะ
เมื่อวานไม่มีนะเมื่อวานเรียกอย่างเดียวเลย
ตอนชอบเรียกเอ้ยแม็กเพื่อนกูไปไหนวะ
ไอ้ไอ้ไอ้เบสความในใจเว้ยอันนี้ความในใจนะกูบอกไอ้แบงค์ไอ้แบงค์มึงเรียกไปยัง
พี่ชอบพูด
ว่าไอ้ความในใจนะ
พี่ตี
ไอ้เรื่องความในใจนะ
เอาพี่ตีด้วย
เอาเอายังไงนะ
ความในใจนะความในใจเพชรนะกูบอกก่อนนะ
ไม่มีนะไม่มีนะ
ไอ้เพชรอยากเรียกอยู่แล้วนะ
เอา
ปล้นได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นก่อน
ทุกคนไว้แล้วด้วย
เออเออดีมาก
ของพี่ของพี่ด้วยพี่ต๊อด
อะไรกูเรียกลุงตลอดนะอันนั้นนานแล้วนะ
ไม่อะเมื่อวานวันนี้เพิ่งเมื่อเย็นเพิ่งเข้ามายังเรียกอยู่เลย
เรียกว่า
ไม่เอาพูดไม่ได้
เออ
แล้วเรียกพี่ตีด้วยเรียกพี่ตีด้วย
ชูนิ้วหน่อยตา
สามคน
มีฉุนนะเรื่องเรื่องเขาว่าไปเปิดเรียเดี๋ยวมีฉุนนะ
เออพี่ต๊อดไปเปิดเรียครับ
มีฉุนนะ
ใครลุง
รู้นะอยากพูดอะไร
อะไร
ฉุนนั่นน่ะ
ฮะฉุนอะไรวะ
ก็เรื่องที่พี่ไปเปิดเรียที่เขาว่าพี่อ่ะ
อ๋อลุงอันนี้แกบอกแกทักมาแล้วแกบอกว่าไม่ไม่ไม่ต้องงอมนะลุงอยู่ข้างๆเสมอ
โอ้เนี่ย
อ่ะมีมีหลักฐานครับดูไหม
อ่าเดี๋ยวเอาคลิปเนี้ยไปเปิดให้ลุงลุงฟังอะว่าลุงจะอยู่ข้างๆเสมอไหม
ไหนคลิปไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าฟัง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 
ดูลุงแป๊บนึงนะผมกินข้าวแป๊บนึงนะ
ผมเราไม่งอกไม่ต้องดึงต้องดึงต้องดึงครับลุงดึงงอก
อะไรอะไรต้องดึงมันไอ้นี่
หนูเรียกลุงดิ
ไม่ใช่อันนี้พี่ไม่ได้หมายถึงลุงพี่หมายถึงไอ้แก๊งบาร์บีบาร์บีกอนต้องดึงออกมัน
อ่ะแต่ลุงก็ถามถึงนะว่าเรา
ต้องดึงครับลุงต้องดึงครับลุงดึงงอก
อะไรอันนั้นไม่ใช่
เกินไปนายบางทีนะท่าน
ไอหนูอยากโดนลูกกระสุนอาเข้าหลัง
ก็ไม่ไม่พูดถึงลุงละไอ้เหี้ยเบื่อ
กูเนาะ ดูดิซีกันเว้ยใช้คนนี้ซีกันลุงเว้ย
ไอ้หนูอยากโดนลูกกระสุนเอาหลังหน่อยได้ไหมอะไรครับท่านเลวัต
ฟ้องลุงหน่อยฟ้องลุงหน่อย
รุ่นใหญ่ไหนเดี๋ยวค่อยปนมันต้องเล่นในรอบก่อน
รถโคตรแรง
คนในวอบอกว่าไปเนี่ยอยากไปฟรีดอมกันอะพอไปฟรีดอมปุ๊บกูไม่เห็นกลับมาสักตัวเลยไปแล้วไปเลยอะ จริงๆนะไอพวกไปฟรีดอมอะไปแล้วไปเลยอะไปไม่หวนกลับอะ
พี่พาไปร้านกาแฟหน่อยได้ไหม
เจ้าเหรอน้องพี่เตรียมมามาไว้ให้
ผมไม่มีหนึ่งห้าแปดห้าแปด
เหี้ยแล้ว
อุ้ยเชิญแก๊ง บี พี ซี หน้า ดี ซี ถ้าถ้าเชิญแก๊งอย่างนี้มีเรื่องนะ ถ้าเชิญตัวแทนแก๊งนี่ไม่มีเรื่อง
มีส้นตีนอ่ะ
หรือว่ามีเดี๋ยวไปไปไปแหลมกันเลนริปเปอร์ไง
อ๋อใช่เหรอ
เออ
ไปดูให้
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไปไม่เอาไปเลย
ฟรี ดอมผมยังไม่ได้เอาของไปคืนเพื่อน
คำว่าอีอะไรมันด่าได้บ้างนะพี่เบิร์ด
เลย
อีสัตว์อีสัตว์อีควาย
นานนะเนี่ยไม่เคยได้เข้าเป็นสองเดือน
ได้หมดอะ
อีตอแหลปะ
เดือนสองเดือน
อีอีลูกบุหรี่ผมโดนไหมครับถ้าอีลูกบุหรี่ผมโดนอะไรไหม
อย่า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 
ต้องลองว่ะพี่ต้อยผมว่าไม่น่าโดนนะ
ผมก็ลองมา
ตอแหลโดนไหม
บัฟมาตลอดนะอีตอแหลอะไม่โดนนะ
หลี่กับดอกอ่ะ
ซ้ายพี่พี่อยู่ซ้าย
ยิงกับหลีกระดอก
ซ้าย
สามส่อนด้วยอะไรเงี้ยอย่านะ
ซ้ายหน้าซ้ายหน้าซ้ายหน้า
กูหรือเปล่าวะสเปรุตชุดหนึ่งนะ
โอเค
ไม่ใช่ผมหรอกไม่นะกูไปเห็นไข่หวานมาละโอเค
เอ้ยผมขอดูด้วยดิ
ไม่ให้ดูหรอก
เอ้ยล้อเล่นผมไปดูมาแล้ว
เอา
ให้หมอชุบเลยเปล่าหมอถาม
หาแลกแฟชั่นครับ หาแลกแฟชั่น
เพราะว่าบุกตรงนั้นไม่ได้
มีใครสนใจตัวนี้ไหมครับ เนี่ย
ไหนอะ
แลกกับตัวสีนี่ครับ สีแดง
หนักเลยทางนี้ได้หน้ากาก
นี่นะพี่อยู่แถว
อะไรนะครับพี่
งัด
ได้หน้ากาก
อ่าผมขอแลกได้ไหมพี่
โอ้ดูหน้ากากก่อนปะ
ไปเช็คอยู่
ไหนเป็นเป็นไหนครับพี่
เธอดูเปิดหน้ากากให้ตอนดูหน่อย เนี่ย ดูดิ
อย่าเลยไปเอาตัวอื่นดีกว่า
ไอ้ปั๊มคาสิโน
ผมได้ตัวเนี้ยมากับไอ้ไอ้ที่มันเป็นแบบอะไรติดตัวเป็นใบไม้แบบอ้อมตัว
ไหนไหนไหนพี่ขอดูหน่อย
แล้วผมพี่ให้เขาไปแล้ว
เอา
ให้สาวไปแล้ว ไอ้ไอ้ที่มันไอ้นั่นอ่ะมีมีใบไม้วิ่งอ้อมตัวเยอะๆอ่ะ
อันนี้ผม save นะ ให้สาวไปแล้ว
แฟรงค์พี่มีภาพเองนะเองอุ้มสาวอ่ะ
อ้าวไม่เป็นไร
อุ้ยอันนี้แรงกว่านั้น
ไม่เป็นไรอ้าวผมเป็นตัวของตัวเอง
ไม่ใส่สูทแก๊ง
อ่าผมเป็นตัวของตัวเอง
มันไม่เป็นไรแล้ว มันไม่เป็นไรแล้วยุคเนี้ย
เออ
โอเคโอเค
แต่พี่ต้อยเอาขึ้นรถเลยแหละ
ต่อหน้าลุงเออ
อะไร
แต่พี่ต้อยเอาขึ้นรถเลยแหละพี่ต้อยอะ
อะไรไอ้ไอ้ไม่ใช่รถลุงนะ
รถลุง
ไอ้นี่ใครเนี่ยเขาแก๊งนะ
ใช่ครับพี่ตอด
นั่นไงกูว่าแล้ว
เข้าแก๊งใครเนี่ย
เข้าเข้าแก๊ง อันนี้อะครับ อย่าทำฉันครับ
โอ้แก๊งยาฉัน
กูยังไม่ได้บอกมึงเลยนะ
ฮะ
ยังไม่ได้บอกใครเลยนะแล้วไม่ได้บอกมึงนะว่าให้มาตรงนี้รู้ได้ไงว่าต้องมาขึงแกงที่นี่
อ้าวแก๊งอย่าทำฉัน
ตามกลิ่นยางมาครับพี่
นั่นไง ต้องงี้ต้องงี้ โอเคโอเคโอเคเองชื่ออะไรเองชื่ออะไร
ชื่อโรเจอร์ครับ
โอเคโอเค วันที่เปิดเป็นนู่นด้วยแล้วกัน
ได้ครับพี่ชายขอเบอร์หน่อยได้ไหมพี่
เก้าสามสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งเบอร์ยังไม่มีแต่เจอกินยาง โรเจอร์เหรอ มีเรียนเรียนไหม
เรียนครับ แต่ว่าว่างเยอะครับ
จบแล้ว
ฮะ
เรียนเรียนแต่ว่างเยอะครับ
ว่างเยอะกว่า โอเค โอเค คอมแรงไหม
ก็ใช้ได้ครับ มีไมเอสมีเอ่อ
อืมคอม
แดกเกอร์
คอมแรงไหม สเปคสิ สเปคคอมสิ
หนึ่งหกห้าศูนย์ครับพี่ชาย
โอ้
ไม่ไหวนะ
ไว้ก่อนไว้ก่อนเดินเล่นพอแล้วน้องไม่ต้องเข้าหรอก เดินเล่นพอเดินเล่นพอ อ๋อไหนจะมันไหนจะมันดูมันมันดูได้ไหมเข้าเข้าไปฟังได้ไหมเข้าไปฟังได้ไหม
มันเลยพี่มาบอกมันเลยมันร้องไห้นะ
เออว่าไงน้อง
มันร้องไห้แล้วนะ
เออไม่ต้องร้องก็เดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่นู่นค่อยอัพ
มันร้องไห้นะ
โอเคไหมน้อง
ร้องเลยจิตจิตใจแตกสลายดูพี่พูดกับมันแรง
เออเออหนึ่งหกห้าศูนย์โอ้มาเดินเล่นถึงน้องโอ้
ไม่ใหม่นี่มันสี่ศูนย์เก้าศูนย์แล้วยังต่ำอ่ะ
โอ้ผมผม
มันก็เอามึงเอามึงลองไปบอกลุงดิอย่างเงี้ยหนึ่งศูนย์หกศูนย์อะ
เอาแต่
ซี พี ยู อะไร ซี พี ยู
เออ ซี พี ยู เอาเผื่อ ซี พี ยู แรงเกม FiveM ใช้ ซี พี ยู
ไอ ห้า Gen สิบเอ็ดครับพี่
โอ้โหแรงอันนี้แรงนะแรงนะไฟได้ไฟได้แต่ crash บ่อยนิดนึง
เอาแต่ผมเริ่มจากหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์นะ
เออแต่ฝ่ายนี้เขาเปลี่ยนเป็นแบบนี้กันหมดแล้วน้องเอางี้เดี๋ยวเราทำสัญญากันไว้เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นโอเคไหม
พี่ชาย
โอเคน้องเพื่อเพื่อวันนั้นวันนั้นเองอัพแก๊งเอยอัพอันนี้มาอัพคอมมึงเห็นอีตัวที่วิ่งเข้าไปไหมน่ะอีตัวอีตัวฟรีน่ะ
โอ้ยแรงไป
จ่ายเท่าไหร่นะหนึ่ง เอ็ม เองเหรอ ชิวอ่ะ
นั่นน่ะ
เฮ้ย
หนึ่ง เอ็ม เองเหรอชิวอ่ะ
เนี่ย
เขาให้พี่ได้ยินอ่ะ
กูเห็นแล้วจ่ายเท่าไหร่นะจ่ายเท่าไหร่นะโอ้ยสิบ เอ็ม เหรอวะโอ้โหน้อยจังเลย <laughs> พี่มินแลกไหมครับพี่
อะไรอ่ะ
แลก
เอาตัวไปเอาอันอื่นเถอะ
ผมแลกหน้ากากก็ได้ครับ
ไปเอาอันอื่นเถอะมันไม่สวย